นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแปลงกันเลยนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับผมก็ ตรง หลังเท้าตรงนี้นะฮะก็ตรงนี้ มันก็จะสังเกตดีๆว่าตรงนี้มันจะมีเป็นส่วนบานพับอยู่นะฮะให้กางออกมาเลยนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวนะปึ๊บนะกางออกมา ให้มันอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับผม อ่ะ แล้วงัดนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอย่างนี้ นะครับผม นะครับหลังจากนั้นนะฮะตรงเท้านะครับผมสังเกตดีๆตรงเท้าเนี่ยนะฮะมันจะมีแกนหมุนอยู่ตรงระหว่างช่วงที่ยื่นออกมาตรงนี้นะฮะให้พับตรงเนี้ยนะฮะให้หมุนเนี่ยออกไปข้างนอกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยว ทำตามผมทำให้ดูเลยนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะคลิกให้มันอยู่แนวตั้งอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ข้างนี้ก็ทำซ้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวนะปึ๊บอ่ะ ให้มันเข้าล็อกอย่างนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ สังเกตตรงนี้มันจะมีบานพับอยู่ใช่ไหมแล้วก็ตรงข้างใต้เนี่ยมันจะมีแกนหมุนอยู่นะครับผมให้บิดเข้ามาข้างในอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ พับ พับเข้ามาข้างในนะฮะเนี่ยนะฮะพับเข้ามาแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นบานพับให้ประมาณหนึ่งขยักฮะเนี่ย ให้ดันดันเข้าไปให้มันกรึบอย่างนี้เลยนะฮะให้ด้านหลังเนี่ย ไอ้ส่วนที่เป็นด้านหลังด้านรถเนี่ยกรึบเข้าเลยอย่างนี้นะครับผมอ่ะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมอ่ะดันเข้ากรึบนะฮะให้ดังให้ดังกรึบนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็กรึบอย่างนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆนะฮะมันจะมี อ่าตรงเดือยตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงตรงนี้กับตรงนี้นะฮะให้มันขบกันนิดนึงนะครับผม ปึ๊บอ่า แล้วก็กดด้านหลังขึ้น อ่าเนี่ยตรงตรงนี้มันจะเป็นเดือยขบกันอยู่นะฮะให้มันอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเราก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผม ด้านหลัง ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นส่วนหลังคานะฮะมันพับซ้อนกันสองจังหวะนะให้พับ ให้กลางไอ้ไอ้ทบนี้ออกก่อนนะครับผมให้มันกรึบนะฮะจึ๊กเนี่ยกรึบ มันก็จะเป็นส่วนที่ กระจกหน้ารถแล้วนะฮะตรงนี้ก็กลางอีกหนึ่งขยักจึ๊กอย่างนี้นะครับผม อ่ะจากนั้นนะครับผม ในส่วนช่วงแขนนะครับให้กางออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับผมให้กางละเอียดนี้มาก่อนปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ส่วนส่วนพลาสติกสีเหลืองนะครับผมตรงเนี้ยมันจะมีอ่าล็อกที่มันขบกันอยู่นะให้ให้ดันออกมานะฮะเดี๋ยว ค่อยๆ ปึ๊กอย่างนี้นะ เนี่ยสังเกตดีๆตรงนี้มันจะมีเขี้ยวขบอยู่แล้วก็ตรงหน้าอกนะครับผมมันจะเฉียงๆหน่อยใช่ไหมเราให้ให้บิดขึ้นนะฮะบิดขึ้นนิดนึงเป็นล็อกของมันนะฮะ เนี่ยนะฮะปึ๊บให้มันตรงนะครับผม แล้วนี่ก็บิดซ้ำหนึ่งปึ๊บอ่ะตรงแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ พอดึงตรงนี้ออกแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็น กันชนใช่ไหมแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงนะครับผม อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็ค่อยๆหงายขึ้นอย่างนี้นะครับผม อ่ะแล้วจากนั้นตรงดึงหน้ากันชนให้มาขบกันกับตรงตรงร่องตรงกลางอกตรงนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยแล้วก็ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับผมเนี่ย เห็นไหมมันจะล็อกพอดีเลยนะครับผมเนี่ย อ่ะกดเข้าไปฮะคลิปอ่าคลิปอย่างนี้แล้วนะฮะ จากนั้นนะฮะก็ดัด ดัดดัดในส่วนหลังคานะให้เขี้ยวตรงนี้มัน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 อ่าเขาเรียกอะไรพอดีกันนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะจากนั้น นะครับแขนนะฮะตรงนี้เป็นบอจอยนะฮะแล้วก็ตรงนี้สังเกตดีๆว่ามันจะเป็นจุดพับนะครับผมให้พับจุดด้านใน เข้ามาก่อนนะเข้ามาก่อนแล้วก็บิด บิดส่วนตรงนี้นะฮะบิดเข้ามาปึ๊บ นะครับผมอ่ะ แล้วตรงนี้นะครับผม ให้สังเกตจุดเดือยตรงนี้นะครับผมเนี่ย เอ่อเป็นเดือยแบนยื่นออกมานะครับผมให้อ่าเข้า กับร่องตรงนี้นะครับผม อ่ะพออันนี้พับมาแล้วใช่ไหม ก่อนอื่นต้องพับตรงเนี้ยเข้าไปประกบกับตรงนี้ก่อน อ่าเนี่ยพับเข้าเนี่ย มันจะมีร่องของมันอยู่ตรงนี้นะฮะพับเข้าไป เนี่ยมันจะมีไอ้ล็อกของมันกรึกตรงนี้นะฮะเนี่ยกดไปกรึกกรึกอย่างนี้แล้วใช่ไหมตรงนี้ เราก็ พับประตูรถก่อนนะฮะ ปึ๊บอ่าแล้ว ให้สังเกตอย่างหนึ่งนะครับผม ตรงเนี้ยตรงสะโพกเนี่ยจะมี อ่ารูอยู่นะครับก็ให้เอาเดือยตรงประตูเนี่ยเนี่ย เดือยที่แบบยื่นๆตรงเนี้ยนะฮะให้เข้ากับร่องร่องตรงนี้เลยนะครับผมกดกดไปกึ๊บอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เดือยที่บอกไว้นะครับผม ก็ให้เข้ากับ ร่องตรงนี้พอดีนะฮะกดไปแล้วก็ กดให้มันกรึบนะปึ๊บ อ่ากรึบอย่างนี้แล้ว นะครับผมอ่ะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็พับเข้านะฮะแล้วก็บิดนะฮะบิดปึ๊บอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะพับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ตรงส่วนประตูนะครับผมก็พับเข้าอย่างนี้นะครับผม กดเข้าไปกรึบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็แขนตรงนี้นะฮะก็กดเข้าไปตรงนี้ กรึบ อ่า เรียบร้อยแล้วฮะเราก็จะได้ส่วนรถแล้วนะครับผมก็ต่อไปนะครับส่วนดาบนะฮะที่เราจะต้องพับเก็บนะครับผมมันอยู่ด้านนอกนะครับเป็นเดือยยื่นออกมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงใต้รถนะฮะมันจะมีรูให้เสียบอยู่นะก็พลิกแล้วก็ค่อยๆค่อยเสียบนะฮะปึ๊บ อ่ะ กดเข้าไปกรึบนะฮะให้มันอยู่ในสภาพนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะมีอ่าถ้าสังเกตดีอ่ามันจะเป็นล็อกให้ ปืนหนีบได้นะครับผม นะครับ ในส่วนปืนนะครับผมพลิกกลับมานะฮะมันจะมีเขี้ยวอยู่สองอันตรงนี้นะฮะก็ สังเกตดีๆนะฮะตรงตรงนี้ก็จะมีรูอยู่นะครับผมตรงนี้รูนะฮะเอาไอ้เขี้ยวด้านล่างเนี่ยเสียบใส่รูแล้วก็ไอ้ตรงด้านบนอ่ะให้มันครอบนะฮะครอบตรงรอยไอ้ตรงไอ้ที่มันยื่นออกมานะฮะก็กดเข้าไปนะครับผม นะเล็งเล็งดีๆแล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บอ่ะนะฮะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Bumblebee จากภาค Rise of the Beast นะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เริ่ม